โอเคกลับมาสู่รายการของเรานะครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับวันนี้วันปีใหม่หนึ่งมกรานะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเราก็สวัสดีปีใหม่ด้วยกัน
ครับ
ครับ
แล้วกัน
ครับสวัสดีปีใหม่
ผมครับ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
วันนี้เป็นเรื่องราวพิเศษที่เรามานำเสนอโดยเฉพาะอยากจะให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะฮะที่ดูรายการเราอยู่แฟนรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทร
ครับ ครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้สำหรับคุณละ
คุณไทยละ
วันนี้
โชว์ที่ประทับใจ
โชว์ที่ประทับใจของผมจำได้ไหมเร็วๆนี้เองโอ้โห
ฮะ
ทำไมอะไร
ยืนทำไม
อะไร
คือโชว์นี้มันต้องยืน
พี่ไปฮะ
แล้วหันหลังให้กล้องด้วย
เขาให้สามัคคี
ไม่อยู่ยืนทำไม
เขาให้สามัคคีกันแล้วคุณเนี่ย
คือ
ไอ้นี่ก็ยืนเฉยให้เขาตีอ่ะ
โชว์ คือโชว์เนี่ยมันต้องยืนเพราะว่าเขาโชว์หุ่น
ทำไม เพราะอะไรอ่ะ
รูปร่างหน้าตาของเขา
อ๋อ อ๋อที่
อ๋อ
ในการออกกำลังกาย
อ๋อ
ผมจำได้
อะไร
โชว์บาร์สะพานใหม่
บาร์สะพานใหม่อ๋อผมรู้แล้ว
สะพานใหม่ที่มี
ไม่นานไม่นาน
มานานไหมผม
ผู้ชาย
อันนี้ไม่นานบาร์สะพานใหม่หลายคนว่าเฮ้ยโชว์อะไรว่าบาร์สะพานใหม่
ทุกทุก
คือเขา เล่นฟิตเนสใช่ไหม
อะไรเงี้ยเขาออกมาเดี๋ยวเราแนะนำเขาออกมาเนี่ยเขาออกมาดึงกันธรรมดามากใส่กางเกงยีนใส่เสื้อธรรมดามายืนกัน
ไม่ไม่ใช่บาร์ท่องเที่ยว
เออ
ประมาณสักประมาณเกือบสิบคน
ฮะ
แล้วสักพักหนึ่งพ่อ ปุ๊บให้เขาให้เขาทำ
เริ่มโชว์
ปุ๊บถอดเสื้อกระชากเสื้อออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
โอ้โห
ซิกแพคทุกคน
นักศึกษาที่อยู่ในห้องกรี๊ดดังมาก
หุ่นดีใช่ไหม
ชอบ
หุ่นดีมากหน้าตาดีมากอันนี้ผมอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปฝึกในอ่าเขาเรียกว่า
อ๋อ ทำไมฮะ
ยิม
ฟิตเนส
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 ตามยิมว่าต้องเสียเงินเสียทอง
อ๋
อืม
เขาเขาเล่นกันริมริมถนนในสวน
อ
เออโอเค
สาธารณะ พอเพียงคุณ
อ๋อ
พอเพียงไม่ต้องไปเสียเงิน
เหรอ
บางคนเสียเงินแล้วไม่ไม่ได้เรื่องด้วย
ไหนอ่ะ
เดือนนึงปีหนึ่งหลาย
ใช่
เสียเงินแล้วไม่ได้
หมื่น
ไม่ได้เรื่อง
ไม่เรื่องเลยเหรอ
เสียหรือเปล่าเขาบอกว่าไปที่ฟิตเนสไม่จ่ายค้างเขาก็
แต่ว่าผมจะบอกว่าที่คุณไทยประทับใจอ๋อคือเรื่องของความพอเพียง
พอเพียงฮะ
อ๋
ที่ไหน
ไม่
อ
ก็ได้
จำเป็นต้องเล่นที่แบบว่าราคาแพงๆเครื่องเล่นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านประมาณ
หรูหรู
อ๋อ
นี้
อ๋อ
เขาแบบเล่นตามแบบว่าบ้านนอกมากเล่นใช้
บ้านๆ
ลาน
bodyweight
เลยแหละ
ปูนลานปูน
เดี๋ยวผมจะให้ไปชมดีกว่าว่ารูปร่างเขาเป็นอย่างไรบ้างการจัดระเบียบ
ดูเลยดูเลย
อ่า
ร่างกายของเขา
นี่
ไปชมครับ
นี่มันเอาหัวเอาเอาคองัดกันได้เหรอ เยี่ยมอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
ดีไหม
แหม
คุณจาตุรงค์เป็นไงครับ
ยอม
เห็นตั้งแต่วันนั้นโออะไร จะพูดมาโอ
ไม่ต้องทะเลาะกันนี่บอกเลยว่าพอตอนตัดกลับมาอยากให้พวกเขาอยู่ตรงนี้แล้วพวกพี่ย้ายออกไปให้หมดอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
เขานั่งกันอยู่แน่นๆหันมาแต่ละคนสภาพแล้วก็ตีกันเองอะไรกัน
ใช่สิ ใช่สิแม่นอนหลับ
ไม่ไม่
แม่อะไรนะ
เขาอะนอกที่จากออกข้างถนนแล้วเขายังมีการกินที่ดีมีการเลือกกินเลือกอะไร
อ่า
เขามีวินัยเขามี
ไม่ผมบอกว่าอย่างนี้เพราะว่า
มีวินัยมี
วินัย
คนพวกนี้มีวินัย
วินัยมีวินัย
คนที่แบบสนใจสมมติเห็นพี่ๆเขาเล่นกันอยู่นะตามสวนสาธารณะก็ดีตามถนนอะไรก็ดีต่างๆเนี่ย
ฮะ
ครับ
น้องๆเข้าไปปุ๊บพี่สอนน้องพี่มาสอนน้องเลยเขาไม่ได้ห่วงไม่อะไรเลยนะขอให้คนสนใจเขาชื่นชอบมาแล้วก็ชื่นชมมากสำหรับคนที่รักในการออกกำลังกายดูแล
พูดคุยได้เลยพูดคุยได้เลย
นี่พี่ไทยนี่เขาก็ดูแลตัวเองนะ
ตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คือตั้งแต่ตั้งแต่เขาหนุ่มๆนะคือเขาไปนะเขาก็แบบเนี้ย
ตั้งแต่เป็นพระเอกมาเลยแหละ
เขาก็เป็นแบบเนี้ยคือเขาไปกับเล่นข้างถนนเป็นอะไรใดๆอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
มาแล้วมาแล้วพุงมาแล้วโธ่
เออ
น่า
มาแล้วอายุนี้มาแล้วห้าสิบห้าสี่เนี่ยยืนเอียงข้างให้คนดูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมาแล้วมา
ไหนไม่เห็นจะมี
ไหนวะ
อันนี้เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิม
ไม่เห็นจะมี
มาขมแมวขแมว
ไม่ครับแมวเลยธรรมดา
ให้ธรรมชาติหันหน้าไปทางธรรมชาติเออปล่อย
อะไรเราเรา
มีไหมง่ายแบบธรรมดา
ธรรมชาติโอเค ขมแมวทำไม
คนนี้ตีกันจังเลยเนี่ย
อายุมันไม่ถึงปีได้เลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
ครับผม